เป็นมันกุ้งแบบนี้เลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดนะคะ แล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกวาดก็พาเพื่อนๆมากินร้านลับนะคะ ที่จะไม่ลับอีกต่อไปนะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟใต้ดินหัวลำโพงนะคะ ชื่อร้านลาภปากนะคะ เราก็ตามกันมาจากโพสต์ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวยังไงเรารอเพื่อนเราแล้วก็เดินไปที่ร้านกันเลยค่ะสำหรับการเดินทางนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เราก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานะคะ ขึ้นสถานีหัวลำโพงนะคะ ออกทางออกที่ 3 นะคะ ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอป้ายร้านเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครขับรถมานะคะ ก็ไปจอดรถตรงลานจอดรถสถานีรถไฟปูนๆนะคะ หัวลำโพงนะคะ แล้วก็เดินข้ามถนนมานะคะ ก็จะเจอร้านหลบอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เข้ามาก็จะเป็นดอกไม้เต็มไปหมดเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่ามุมที่เอาไว้ถ่ายรูปได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเมนูที่ทำให้เราเตะตากับร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูกุ้งผ่าหลังนะคะ แบบนี้เราก็ย้ายโต๊ะกันมาริมหน้าต่างนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่โซดาค่ะ ค่ะระหว่างรออาหารนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาชิมบลูเบอร์รี่โซดานะคะ ต้องคนก่อนนะคะ เพราะว่าความหวานอาจจะอยู่ข้างล่างเราก็จะมีตัวบลูเบอร์รี่นะคะ แบบแปะๆเอาไว้ตามนี้และอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาของเพื่อนเรานะคะ ข้างบนน่าจะเหมือนมีอัญชัน top มาให้อีกนะคะ วันนี้เราก็มาเดทกับเดซี่พลอยแพรวนะคะ ไปติดตามช่องได้นะคะ เกี่ยวกับการเงินค่ะนี่นะคะ ตอนนี้อาหารของเราก็มากันครบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้กระเทียมนะคะ แล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำ2ตัวนะคะผ่าหลัง ยำผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดกากหมูนะคะ แล้วก็กุ้ง2ตัว แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งกันมาทั้งหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สปาเกตตี้ กระเทียมนะคะ เส้นนุ่มนะคะ มีกลิ่นของพริกแล้วก็กระเทียม ต่อไปก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ หัวเขาก็จะมีมันเยิ้มๆอย่างนี้ เป็นมันกุ้งแบบนี้เลยเลาะกุ้งก่อน นี่นะคะ เนื้อกุ้งก็เด้งๆอยู่นะคะ ถือว่าสดจิ้มกับมันกุ้งแบบนี้เลย กุ้งสดนะคะ อร่อยอยู่แล้วก็มันกุ้งแบบว่ามันๆเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยำผักบุ้งกรอบนะคะ ก็จะมีผักบุ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำยำมาให้ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ในน้ำยำนะคะ ก็จะมีกุ้งมาให้เป็นตัวๆแบบนี้เลย นี่นะคะยำผักบุ้งกรอบนะคะราดซอสมาเรียบร้อย กรอบมากนะคะ แล้วก็น้ำยำอร่อยมากค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ ของทางร้านแล้วก็ขโมยข้าวเพื่อนมานิดนึงนะคะ แกงส้มอร่อยจริง มาร้านนี้อย่าลืมสั่งแกงส้มนะคะ อร่อยไม่เผ็ดมาก มาดูฝั่งเพื่อนเราแกะกุ้งกันบ้างนะคะ ก็ พยายามอยู่นะคะ ไม่เร่งไม่เร่งค่อยๆนี่สำเร็จแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยนะจ๊ะกุ้งเด้งๆ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ทางร้านนะคะเขาก็ย่างกุ้งให้เรากันสดๆเลยนะคะเมื่อกี้ได้ยินมีลูกค้านะคะมาต้องรอย่างกุ้งอีก50นาทีนะคะ ก็คือเป็นบุญของเรามากนะคะ ที่เราได้กินร้าน มากันเร็วๆนะคะ ไม่งั้นรอนานมาก นะคะ ความสดของกุ้งก็คือได้เลยอะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอเช็คบิลนะคะ ก็อาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้กุ้งแม่น้ำผ่าหลังคนละ2ตัวเลยนะคะ อิ่มมากเลยค่ะ ยังเหลือปะปลาอยู่นะคะ เหลือพวกเส้นพวกข้าวเอาไว้นะคะ แต่คือกุ้งก็คือสดเด้งนะคะ กินหมดเลย
นี่นะคะทุกคนเราก็กินกันไปแค่741 บาทนะคะ ไม่มีค่า service ไม่มีชาร์จอะไรเลยนะคะ ถูกมาก
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านลาภปากนะคะ สถานีหัวลำโพงค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย